เลิกทำโปรเจกต์โง่ๆของแกได้แล้ว โปรเจกต์ที่แกทำอยู่เป็นโปรเจกต์ของฉัน เด็กบ้านนอกแบบแกอย่าเสลอมายุ่ง เลิกทำโปรเจกต์โง่ๆของแกได้แล้ว โปรเจกต์ที่แกทำอยู่เป็นโปรเจกต์ของฉัน เด็กบ้านนอกแบบแกอย่าเสลอมายุ่ง คุณเก่งคะ โปรเจกต์ที่อีนี่ทำอยู่อ่ะเป็นโปรเจกต์ของเคที่ มันเลียนแบบเคที่ค่ะ
จริงเหรอเคที่
จริงค่ะคุณเก่ง อีไผ่อ่ะมันเป็นเด็กบ้านนอก มันคิดว่าถ้าทำโปรเจกต์ตัวนี้ได้ มันจะฉลาดขึ้นมั้งคะ
เปล่านะคะคุณเก่ง ฉันไม่ได้ตั้งใจทำอะไรแบบนั้นนะคะ ฉันก็แค่จะทดลองเรื่องส้มเพิ่มเติม เพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้บ้างค่ะ
นี่แกเถียงฉันเหรอ หรือว่าแกอยากทำตัวฉลาดในสายตาคุณเก่ง เพื่อให้คุณเก่งสนใจแกแล้วก็ชอบแกใช่ไหมแหมอยากเลื่อนขั้นจากเด็กฝึกงานเป็นเมียเจ้าของบริษัทละสิ
คือฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
หรือว่าที่คุณเก่งอะยอมให้เด็กเนี่ยทำโปรเจกต์เคที่เป็นเพราะคุณเก่งอะอยากได้มันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ผมเป็นถึงเจ้าของบริษัทนะ จะทำแบบนั้นได้ไง คุณน่ะเลิกแก้ตัวได้แล้ว คิดจะจับผมเป็นผัวงั้นเหรอ คิดอะไรตื้นๆ สงสารพ่อแม่คุณจริงๆ ที่ส่งคุณเรียน สุดท้ายก็คิดจะอ่อยผู้ชาย น่าสมเพชทำเป็นตั้งใจทำงาน
สารรูปแบบแกไม่มีทางตีตัวเสมอคนแบบฉันได้หรอก ฉันว่านะ แกไสหัวออกไปจากบริษัทนี้ดีกว่า เพราะบริษัทเนี่ยไม่ต้อนรับคนชั้นต่ำแบบพวกแก กลับไปช่วยพ่อแม่ไถนาจะดีกว่านะ
ผมนี่คิดผิดจริงๆเลย ที่รับคนอย่างคุณเข้าทำงาน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาฝึกงานที่นี่อีก ผมไล่คุณออก
คุณเก่งคะ คุณเก่งอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันเหลือฝึกงานแค่ไม่กี่เดือนก็จะจบแล้ว ถ้าคุณไล่ฉันออกตอนเนี้ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ฉันไม่อยากให้พ่อแม่ฉันต้องผิดหวังอะค่ะ
เขาน่าจะผิดหวังตั้งแต่คุณเกิดมาแล้วล่ะ <laughs> คนอะไร เขาให้มาฝึกงานแต่มันแลกหาผู้ชาย ผมว่าอาชีพที่คุณถนัดไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์หรอก แต่น่าจะเป็นขายอย่างอื่นมากกว่า ผมเดานะ ว่าทางครอบครัวคุณ ก็น่าจะถนัดอาชีพนี้ ลูกถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ไง
แล้วอีกอย่างนะคนแบบแกไม่ต้องมาฝึกงานด้านนี้หรอกแกเหมาะกับการฝึกการแสดงมากกว่าดูท่าทางแกแล้วอะตอแหลแสดงเก่ง คุณเก่งคะ ไปประชุมกันเถอะค่ะอย่าเสียเวลากับอีนี่เลย
ผมหวังว่าผมกลับมา คุณคงไม่อยู่เสนอหน้าให้ผมเห็นอีกนะ
ฮัลโหลค่ะคุณเก่ง คือสวนส้มที่เคยส่งส้มให้เราอะค่ะตอนเนี้ยเขาไม่ส่งให้เราแล้วนะคะ เนี่ยแคที่อะหามทุกสวนแล้วค่ะแต่ก็ไม่มีใครยอมขายส้มให้เราเลยค่ะ
ฮะ มีเป็น10-20ที่เขาไม่ขายให้เราเลยเหรอ แล้วทำไมเขาไม่ยอมขายให้เราเลยล่ะ
แคที่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าต่อให้มีส้มเป็นพันไร่นะคะก็จะไม่ยอมขายส้มให้เราแม้แต่ลูกเดียว
งั้นเดี๋ยวผมโทรเช็คกับเจ้าของสวนส้มรายใหญ่เอง คุณรีบกลับมาก่อนแล้วกัน
ค่ะค่ะได้ค่ะ ฮะ อะไรนะคะอีเด็กฝึกงานนั่นมันเป็นเจ้าของสวนส้มพันไร่งั้นเหรอ
ใช่ ไอเด็กคนนั้นที่เราไล่ออกไป มันเป็นเจ้าของสวนส้มมากกว่าพันไร่ แค่มันกระดิกนิ้วครั้งเดียวพวกชาวสวนคนอื่นๆก็ไม่มีใครขายส้มให้บริษัทเราแล้ว นอกจากนั้นนะ มันกำลังส่งส้มให้บริษัทคู่แข่งเราด้วย
มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ
เราต้องไปคุยกับมันไปขอร้องมันให้มันกลับมาส่งส้มให้บริษัทเราเหมือนเดิมถ้าไม่งั้นนะบริษัทเราเจ๊งแน่ๆ
แต่แค่ที่ไม่อยากคุยกับมันนะคะแค่ที่ไม่ชอบมันนี่คะ
ผมไม่สนว่าคุณคิดยังไง ผมห่วงแค่บริษัทผมเท่านั้น เราจะต้องหาวิธีที่ทำให้มันหายโกรธเราให้ได้เข้าใจไหม
โอ๊ย คุณเก่ง นี่เราต้องลดตัวลงมาหาเด็กนั่นถึงที่นี่เลยเหรอคะ แค่ที่เหม็นกลิ่นโคลนกลิ่นหญ้าจะตายอยู่แล้วค่ะ
นี่เกที่ เลิกบ่นได้แล้ว ผมก็ไม่ได้อยากมาที่นี่หรอกร้อนก็ร้อน โคลนติดเต็มรองเท้าหมดแล้วเนี่ยรองเท้าแพงๆของผมเปื้อนดินหมดแล้วเนี่ย เคที่ นั่นใช่ไอเด็กฝึกงานคนนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะคุณเก่งเรารีบไปหาเด็กนั่นกันเถอะค่ะ จะได้รีบกลับบริษัท แค่ที่ร้อนจะตายอยู่แล้ว
ผมก็เหมือนกันงั้นเรารีบไปกันเถอะ น้อง น้องจำพี่ได้ไหมพี่ที่เป็นเจ้าของบริษัทตอนที่น้องไปฝึกงานไง
คือพี่มีเรื่องอยากรบกวนหน่อยอะจ้ะพี่ขอคุยด้วยแป๊บเดียวนะ
พวกคุณมีอะไรก็ว่ามา
คือพี่อยากขอให้น้องบอกพวกชาวสวนให้ส่งส้มให้พี่เหมือนเดิมอะ ถ้าพี่ไม่ได้ส้มจากสวนน้องเนี่ยบริษัทพี่ต้องเจ๊งแน่ๆเลย
นั่นมันเรื่องของพวกคุณนี่เกี่ยวอะไรกับฉันถ้าบริษัทคุณจะเจ๊งไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อย
คือเรื่องวันนั้นน่ะที่พี่ว่าน้องอ่ะพี่ขอโทษจริงๆนะพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะยกโทษให้พี่ด้วยนะพี่ว่านะ
ยังไง ฉันก็ไม่ยกโทษให้คุณเด็ดขาด พวกคุณกลับไปเถอะค่ะฉันจะทำงานต่อ
เฮ้ยน้อง น้องอยากให้พวกพี่ทำอะไรเนี่ยพี่ยอมทำหมดทุกอย่างเลยนะ ขอแค่น้องหายโกรธพี่ก็พอ
ใช่ใช่พวกพี่ทำได้ทุกอย่างเลยนะบอกพี่มาได้เลย เก่งคะแค่ที่อยากกลับแล้วว่ะ ดูสิแค่ที่เปื้อนโคลนหมดแล้วอ่ะ
นี่เคที่เลิกโวยวายได้แล้วผมก็เปื้อนเหมือนกันเนี่ยน้ำอะไรวะเหม็นชิบหายเลย
เร็วๆหน่อยสิ ยังมีงานอีกเยอะให้พวกคุณทำนะคะ
จ้าจ้าพี่รีบทำเลยจ้า
ครับครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบใจจ้ะ
จะนั่งพักก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยกลับ
เดี๋ยวก่อนน้อง
มีอะไรเหรอคะ จะคุยเรื่อง ส่งส้มให้บริษัทคุณเหรอคะ
เปล่าหรอก คือ พี่อยากขอโทษน้องจากใจจริงๆวันนี้พี่รู้แล้ว ว่าสิ่งที่พี่พูดไปวันนั้นมันดูถูกน้องขนาดไหน พี่ไม่น่าพูดอะไรน่าสมเพชแบบนั้นออกไปเลย ทั้งๆที่น้องก็เก่งมากเลยนะ ที่สามารถดูแลสวนได้มากขนาดนี้ พี่ขอโทษนะ ที่พูดอะไรต่ำๆแบบนั้นออกไป
ใช่ พี่ก็ขอโทษน้องไผ่เหมือนกันนะ ที่ทำนิสัยทุเรศแบบนั้นใส่น้องไผ่อะ น้องไผ่เป็นนักศึกษาฝึกงานที่เก่งมากๆเลย ถ้ามีโอกาสอะมาฝึกงานที่บริษัทใหม่นะ
ส่วนเรื่องส่งส้มอ่ะน้องไม่ต้องส่งให้พี่แล้วก็ได้นะ พี่ก็คงไม่เซาซีน้องแล้ว เพราะพี่ก็เป็นเจ้าของบริษัทที่ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน พี่ขอโทษนะ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันดีใจนะคะ ที่พวกคุณคิดได้ที่ฉันให้พวกคุณทำสวนทำไร่ทำทุกอย่าง เพราะฉันอยากให้พวกคุณรู้ว่า กว่าจะได้ผลผลิตออกมามันยากแค่ไหน วันนั้น ที่คุณด่าฉัน ฉันไม่โกรธคุณหรอกค่ะ แต่สิ่งที่ฉันโกรธ คือคุณ ทำไรส้มพวกนั้น
ส้มนั้นน่ะนะ
ครอบครัวของฉัน ตั้งใจปลูก ตั้งใจดูแลอย่างดี เพื่อส่งมอบให้บริษัทของคุณ แต่การที่พวกคุณมาทำแบบนี้ มันเหมือนกับ ทำลายสิ่งที่เราตั้งใจทำมากๆให้มันพังนะคะ
พี่ขอโทษจริงๆนะน้องไผ่ ตอนนี้พี่รู้แล้วว่ากว่าจะได้ผลผลิตแต่ละอย่างมันไม่ง่ายเลย ต่อไปนี้พี่จะระวังมากกว่านี้
ค่ะ ส่วนคุณ เป็นถึงเจ้าของบริษัท ควรที่จะฟังพนักงานบ้างนะคะ ไม่ใช่เอาแต่ใจ ฟังความข้างเดียว ใช้อารมณ์ ตัดสินคนอื่นแบบนี้ มันไม่ใช่นิสัยที่ดี ของคนที่เป็นเจ้าของบริษัทหรอกนะคะ เด็กฝึกงานก็มีหัวใจ อีกอย่าง ฉันเป็นคนสวน ไม่ได้ทำอาชีพอย่างว่าค่ะ
พี่เข้าใจแล้ว ต่อไปพี่จะปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้นะ จะเป็นเจ้านายที่ดี แล้วถ้าน้องยังสนใจฝึกงานที่บริษัทพี่อยู่ ก็เชิญเลยนะ พี่อยากมีพนักงานดีๆ เก่งๆ แบบน้องในออฟฟิศ แต่ ถ้าเจ๊งซะก่อนก็คงไม่ได้ฝึกแล้วล่ะ
ไม่เจ๊งหรอกค่ะ เพราะฉันจะให้คนสวนส่งส้มให้บริษัทคุณเหมือนเดิม แต่ พวกพี่สองคน ต้องมาทำสวนให้ฉันแบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะ
ได้เลย ขอบคุณมากนะน้อง ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวพี่จะพาพนักงานที่ออฟฟิศมาช่วยทำให้หมดเลย จะได้รู้คุณค่าของผลผลิตด้วย
ขอบคุณจริงๆน้องไผ่ เอาจริงๆแล้วอ่ะทำสวนอ่ะก็สนุกดีเหมือนกันนะ เอาไว้พี่เบื่อเจ้านายคนนี้เมื่อไหร่อ่ะ จะขอมาสมัครทำสวนกับน้องไผ่นะ
ได้เลยค่ะส่วนส้มน้องไผ่ยินดีต้อนรับนะคะ
นี่อย่าเพิ่งเบื่อสิเคที่ ถ้าไม่มีคุณเนี่ย ผมคงเหงาแย่เลย
แหม จีบกันไม่เกรงใจเลยนะคะ